สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ได้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ ฝันต่องวดพ่อสุพจน์ครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ล่วงหน้าว่าเลขสิมาตัวใด แต่ว่าพ่อเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยอยากมาบอกสู่ฟัง งวดที่แล้วหลายคนได้โชคนำพ่อเพิ่นครับ 119 116 ได้ทั้งโต๊ด แล้วก็ได้ทั้งเต็งก็มีคือกัน งวดนี้พ่อลาวว่าลาวฝันดีคือกัน ลาวก็ยังตามเลขเก่าเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ก็คือ 139 แล้วก็ 093 พ่อเพิ่นยังตามอยู่เด้อครับเด้อ บัดนี้เพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันต่องวด เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาไปเลย เดี๋ยวถ้าฝันอีกหรือว่าจั่งใดอีก เดี๋ยวจั่งมาฟังกัน มื้อนี้เอาตัวนี้ไปก่อน เพิ่นบอกว่า เอาไว้เป็นแนวทางเพื่อเฮามักดอกละว่า เพิ่นว่า จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คือเก่านะครับเนาะ งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 ครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปวัดไพรพัฒนาครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ว่าวลำหนึ่ง เพิ่นได้ว่าวลำหนึ่ง ลำบักใหญ่เลย ไปวัดไพรพัฒนา ในฝันเด้ บัดนี้เพิ่นไปฮอดวัดแล้ว มีคนถามเพิ่นว่า มาหยังล่ะพ่อใหญ่ เพิ่นว่าซี้นะ เอาว่าวมาถวายปู่สรวงบ่ แม่น แต่ว่าบ่ได้เอามาถวายอย่างเดียว สิมาแล่นให้ปู่เบิ่งนำว่าซั่น สิมาแล่นว่าวให้ปู่เบิ่งนำ พอเว้าแล้วปุ๊บ เพิ่นก็เอาเชือกมามัดใส่ว่าว แล้วเพิ่นก็แล่น แล่นว่าว ว่าวก็ขึ้นไปอย่างงามเลย เพิ่นว่า ว่าวลำบักใหญ่เลยขึ้นไปอย่างงาม บัดนี้พอบัดนี้แล่นว่าวได้ แล่นว่าวขึ้นไปแล้ว เพิ่นก็เลยอธิษฐาน เพิ่นก็เลยยกมือพนม พนมมือยกมือขึ้น ปู่ เพิ่นว่า มื้อนี้ลูกมาแล่นว่าวถวายปู่ เพิ่นว่า มาแล่นว่าวถวายปู่ ขอให้ชีวิตปู่ เอ้ย ขอให้ชีวิตผม เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปคือว่าวนี่เด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดนี้ พอได้สักพักแล้ว ว่าวตอนนั้นก็เลยขยายใหญ่ขึ้นกว่าเก่า เพิ่นว่า ลอยไปแล้ว ขึ้นไปสูง ขยายขึ้นใหญ่กว่าเก่า เพิ่นก็เลยตกใจ เพิ่นว่า เอ้า ว่าวแล่นขึ้นไปดีๆ คือจั่งขยายขึ้นใหญ่กว่าเก่า หรือว่าปู่เพิ่นรับรู้บ่ เพิ่นว่า ปู่เพิ่นรับรู้ในสิ่งที่เฮาเว้าไว้บ่ เพิ่นว่า ในอธิษฐานขอเพิ่น ก็เลยเฮ็ดให้ว่าวใหญ่ขึ้น พอบัดนี้เพิ่นก็เลยตื่น เพิ่นก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะ มันสิเป็นจั่งใด เพิ่นก็เลย เลขบัดนี้เพิ่นเขียนเลขให้บ่าวหน่อง บัดนี้เพิ่นก็เลยเขียนเลขให้บ่าวหน่อง เพิ่นว่าบ่ฮู้จักสิแปลจั่งใดดอก เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเขียนเลขให้ เพิ่นเขียนให้มาสี่หาง เพิ่นเขียนให้มาสี่หาง เพิ่นบอกว่าเลขเก่าเพิ่นก็ยังนำอยู่เด้อ เพิ่นว่า เลขเก่าเพิ่นก็ยังนำอยู่ ก็คือ 119 139 แล้วก็ 039 โอ้ 093 เพิ่นเขียนให้งวดว่างหั้น เพิ่นก็เลยว่า อย่าลืมกลับ 9 เป็น 6 นำ เพิ่นว่าซี้นะ แต่ว่าเพิ่นบ่เขียนลงให้ดอก ให้พิจารณาเอา ให้กลับ 9 เป็น 6 นำ เพิ่นบอกจั่งซี้ บัดนี้เลขฝันงวดใหม่ที่เพิ่นสิให้มา เพิ่นให้มาสี่หาง เพิ่นบอกว่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นให้มา 169 091 แล้วก็ 061 ลองพิจารณาเบิ่ง แล้วก็เลขสองตัวเพิ่นให้มาตัวเดียวคือ 11 11 เพิ่นบอกว่า เห็นเลขตัวนี้แล้วมัก แล้วว่า จั่งใดมันคือมาเข้ากันกับฝัน เพิ่นว่าซี้นะ เพราะว่านี่ แล้วก็อายุพ่อเพิ่น 70 ปีนะครับเนาะ อายุพ่อเพิ่น 70 ปี จั่งใดก็ลองคิดพิจารณามันครับเด้อ เลขพ่อสุพจน์ครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน ก็อยากให้ทุกคนได้รับโชค แต่ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้นะครับเนาะ แต่จั่งใดก็มารับโชคไปนำกัน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาตามตัวเลขคือเก่าเนาะ บ่ทันได้ไปซื้อรถมาถวายตาไคอยู่ กำลังหาอยู่ ตอนนี้กำลังหารถมาถวายตาไคอยู่ เบิ่งก่อนว่าสิเอาแบบใด เพราะว่าพี่บางคนมันก็อยากให้ซื้อรถแบบว่าจั่งใดล่ะ อยากให้ถวายทีละคัน บ่าวหน่องเข้าใจอยู่ครับ อยากว่าถวายทีละคัน แต่ว่าผู้คนอื่นที่เพิ่นซื้อมาถวาย เพิ่นก็อยากให้ถวายของเพิ่นคือกัน แล้วก็อยากเอาเลขคือกัน เดี๋ยวจั่งใดก็เดี๋ยวจั่ง <laughs> มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกัน เดี๋ยวจั่งสิมาพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง จั่งใดก็ลองพิจารณาเลขพ่อสุพจน์เบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 169 091 061 แล้วก็ 11 ครับ งวดวันที่ 16 นี่ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า เลขปู่สวงงวดที่แล้วยังบ่เข้าเนาะครับเนาะ 839 ที่บ่าวหน่องจุดขอปู่ แต่ถามว่าบ่าวหน่องยังตามบ่ บ่าวหน่องยังตามอยู่ครับ ตามเลขเก่าปู่อยู่ แต่ว่าถ้ารอเบิ่งเลขใหม่ของปู่คือกันเนาะ ว่าเลขใหม่ของปู่สิเป็นตัวใด แล้วก็หลวงปู่หมุน ช่วงนี้บ่าวหน่องบ่ทันได้ไปไสครับ เพราะว่าติดงานศพ ติดงานศพยายครับ ญาติกันนี่ล่ะ ที่เพิ่นเสีย แต่ว่าเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันให้ฟัง เกี่ยวกับยายนี่ล่ะ ความฝันบ่าวหน่อง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ อดใจรออีกนิดนึง งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันกับพ่อสุพจน์ครับ งวดนี้สิเป็นจังใด ก็ลองมาลุ้นเบิ่ง ไผมักเลขเก่าก็ตามไว้ ถ้าผู้ใดมักเลขใหม่ก็ซื้อไว้ คนเฮามันมีสิทธิ์เลือกครับ คนเฮามันมีสิทธิ์เลือก มันอยู่ที่ว่าเฮาจะเลือกตัวใดแค่นั้นนะครับเนาะ จังใดงวดนี้บ่าวหน่องหวังว่าเฮาสิได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคือเก่าเนาะครับเนาะ งวดนี้มารับโชคไปนำกัน ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านไปนำกัน อย่าลืมผู้ใดมีไลน์บ่าวหน่อง อย่าลืมทักไลน์มาบอกว่ามีเลข ได้เลขมา ได้ฝันมา อยากมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องรับฟังครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากให้บ่าวหน่องเอามาเว้าลงช่องก็ได้ครับ หรือผู้ใดฝันแล้ว แต่แปลเลขบ่เป็น เอามาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง แล้วบ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าให้สู่เอฟซีฟัง แล้วก็เฮาก็จั่งมาแปลไปนำกันนะครับเนาะ บางคนฝันดี แต่แปลบ่เป็นก็มีคือกันครับ คือจั่งบ่าวหน่องนี่ล่ะ บางเทื่อบ่าวหน่องฝันดี แต่ว่าบ่าวหน่องแปลบ่เป็นก็มี แล้วก็บ่าวหน่องก็ได้ตัวเลขมาจากเอฟซีนี่ล่ะ ที่เพิ่นแปลให้นะครับเนาะ แต่จั่งใดก็เดี๋ยวมาลุ้นกันคือเก่านะครับเนาะ ขอบุญบารมีหลวงปู่สรวง แม่ฮันนี่ ไอ้ไข่ บ้านบ่าวหน่อง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่ที่บ่าวหน่องไป ขอให้ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน สาธุ สาธุ งวดนี้วันที่ 16 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จ ชีวิตราบรื่นไปด้วยดี บ่มีอุปสรรค ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ